สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ถ้วยถังกะละมังหม้อ แม่อีฟและน้องตั้งโอเช่นเคยค่ะ คลิปนี้เรามีนิทานอีสปสนุกๆมาเล่าให้ทุกๆคนฟังอีกนะคะ วันนี้เราจะเล่าเรื่องอะไรกันคะน้องตั้งโอ
นิทานเรื่องแพะสองตัวค่ะ
เดี๋ยวเรามาฟังนิทานอีสปเรื่องแพะสองตัวโดยน้องตั้งโอกันเลยนะคะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนอ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีแม่น้ำกั้นระหว่างสองฟาก ชาวบ้านจึงร่วมใจกันสร้างสะพาน สะพานข้ามฝั่ง แต่สะพานสะพานนั้นเล็กมาก ทำให้ข้ามฝั่งได้เพียงทีละคนเท่านั้น วันหนึ่งแพะ มีแพะกำลังจะข้ามสะพาน มันสังเกตเห็นแพะอีกตัวกำลังเดินข้ามมาจากอีกฟาก แน่นอนว่าสะพานเล็กมากจนพวกมันไม่สามารถเดินสวนกันได้ และแพะทั้งสองก็ต่างรอให้อีกฝ่ายถอย แต่ก็ไม่มีใครยืมยอย ยอมถอย แพะตัวหนึ่งจึงเอ่ยขึ้นมาว่า
เจ้าควรให้ข้าไปก่อน เพราะข้าแก่กว่าและแข็งแรงกว่าเจ้า
ส่วนแพะอีกตัวก็ไม่ยอมเถียงกลับไปว่า
เจ้าต่างหากที่ควรถอยไป ข้าแข็งแรงกว่า ส่วนเจ้าแก่กว่า และต้องใช้เวลานานกว่าจะข้ามไปถึงอีกฟากหนึ่ง
แพะทั้งสองตัวเถียงกันเรื่องความแข็งแกร่งอยู่กลางสะพาน สักพักพวกมันก็เริ่มต่อสู้กัน งัดเขากันไปมา มันต่อสู้กันอย่างดุเดือด และไม่และในไม่ช้าแพะทั้งคู่ก็เสียสมดุลแต่และตกลงไปในแม่น้ำเบื้อเบื้องล่าง กระแสน้ำเชี่ยวกรากพัดพาพวกมันลงไปในน้ำลึก จนทำให้แพะทั้งสองตัวจมตาย ผ่านไปเพียงครู่ก็มีแพะอีกสองตัวผ่านมาที่สะพานจากคนละฟากฝั่ง เหตุการณ์เริ่มซ้ำเดิมแพะสองตัวโต้เถียงกันว่าใครจะได้ข้ามสะพานก่อนแล้ว อีกตัวต้องถอย แต่คราวนี้แพะตัวหนึ่งกลับใช้เวลาคิดไตร่ ตรองอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยออกมา
หยุด สะพานนี้แคบเกินไป หากเราทั้งสองต่อสู้กันก็จะทำให้พวกเราต้องตกลงไปในแม่น้ำและจมน้ำตาย แต่ข้ามีวิธี ข้าจะหมอบลงแล้วเจ้าก็เดินข้ามข้าไปนะ <laughs>
แพะอีกตัวหนึ่ง เห็นด้วยและชื่นชมในความฉลาดของแพะตัวนั้น มันรอให้แพะผู้ออกไอเดียนอนมอบลง แล้วจึงเดินข้ามไปในที่สุด แพะทั้งสองตัวก็ข้ามสะพานได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องออกแรงต่อสู้ หรือเป็นอันตรายแม้แต่นิดเดียวจบแล้วค่ะ นิทานอีสปเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความโกรธและอัตตานำไปสู่หายนะ แต่ความอ่อนน้อมถ่อมตนจะนำไปสู่การบรรลุผล
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน นิทานอีสปเรื่องแพะสองตัวโดยน้องตั้งโอสนุกไหมคะ คลิปนี้แม่อีฟและน้องตั้งโอต้องขอลาไปก่อน และมาฟัง นิทานอีสปสนุกสนุกโดยน้องตั้งโอกันอีกนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้พวกเราถ้วยถังกะละมังหม้อด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย.